สวัสดีครับผมวิเศษถนัดปอกครับ วันนี้จะพามาทำกระทง แตงโมนะครับนี่ทำยังไง เดี๋ยวทำให้ดูครับ ใกล้ถึงวันลอยกระทงนะครับวันที่27นะฮะ นี่เราวันที่20นะฮะ เดี๋ยวจะทำกระทงลอยครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าผมจะทำได้ไหมจะสวยขนาดไหนครับไปดูกันเลยครับ มีอันดับแรกก็คือคัดแตงโมให้ประมาณ โลครึ่งนะครับ ทรงกลมเหมือนลูกบอลนะครับ มันจะได้สูตรให้ลอยได้นะครับ ที่คัดอันดับแรกครับคัดแตงโมมาทำกระทงนะครับ ทรงกลม คัดแตงโมได้แล้วเราก็ ลักษณะเหมือนลูกบอลนะครับเราก็มาผ่านะครับ ผ่ากลาง กลางแบบนี้นะครับคือวงกลมนะครับ ก็จะทำเป็นกระทง เสร็จแล้ว เราก็ ไส้ออกครับ ตัดไส้ ตัดเนื้อกระทงออกนะครับ ก็จะเป็นกระทงนะครับ นี่ฮะตักออกนะครับ ตักเนื้อแตงโมออก แล้วก็ขูดๆนะครับ แต่ก็เหลือไว้ตรงนี้กลางเนี่ยนะ กลางนี้ เพื่อให้เสียบ ธูปได้นะครับ ธูปไม้ได้นะครับ ดู ตักแล้วขูดออกให้มัน เรียบ ได้เลยฮะ เหลือไว้ตรงกลางนะครับเพื่อมันปักธูป ใส่เทียนดอกไม้ได้นะครับนี่ได้แล้วนะฮะขูดออกเรียบร้อยนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาทำ กลีบนะครับ ใช้มีดนะครับ เล็งนะฮะ ปาดออกลักษณะอย่างนี้ครับ นี่นะ เรากะเอาฮะ ทำเป็นกลีบนะครับ อ่ะวางดีกว่า วางดีกว่ามันจะได้ แน่นอน จะไหว ชิบ ชิบ เห็นไหมกะเอากะ แบบสี่สามเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ นี่มันจะได้แบบนี้ เป็น กีบ ดอกไม้นะฮะ กระทง ได้ลอยกระทงแล้วครับมาทำกระทง ง่ายๆจาก พืชผักผลไม้นะครับ รักษาโลกร้อนนะครับผม ผมก็ทำทุกปีนะทำแบบนี้ทุกปี ปีที่แล้วก็เคยทำละ ปีที่แล้วเป็นดอกทานตะวันปีนี้จะเปลี่ยนเป็นดอกบัว ใกล้แล้วใกล้แล้วจะสำเร็จแล้ว ว้าว ฟึบ ว้า แม่สวยงามมากเลยครับนี่ ทำเสร็จแล้วคีบ โอ้โห ง่ายๆนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะ นี่ ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะปัก ธูป3 ดอก เอาเทียนลืมเทียน ลืมเทียนปักเทียน ธูป3 ดอกเทียน1 เล่ม นี่นะครับ นี่3 ดอกมันจะ ปักไปเลยครับ นี่กระทงอะไรปัก โอ้โห สุดสวยสุดสวย แต่งเอาครับแต่ง แต่งเอาสวย โอ้โหสวยมากครับ กระทงจาก เปลือกแตงโมครับ นี่ดูใกล้ๆครับสวยมากสวยมาก สุดยอดจริงๆ เรียบร้อยแล้ว ทำง่ายๆครับใครจะเอาไปทำไม่ใช่ดูก็ได้นะครับวิธีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลอยดูครับลอยได้เปล่า ถ้าลอยไม่ได้ถือว่ายังไม่สำเร็จนะครับเดี๋ยวเอาไปลอยดูครับ ตามผมมาเลยครับ ทำเสร็จแล้วเราก็มาลอยดูครับนี่กระทง ลอยได้ไหมครับ โอ้โหนี่ก็เป็นหนองน้ำครับ <laughs> มันไม่มีหนองน้ำครับแต่นี้ก็เลย เอาที่ใกล้ๆครับนี่ ผักตบชวาครับนี่ไปลอยดูครับ ว้าลอยไล่สวยมากเลยครับเห็นไหม ได้สบายครับ เดี๋ยวจะเสียบแบงค์นะครับทีนี้ <laughs> สุดยอดครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ ไม่มีรองน้ำนะครับก็เอาน้องไอ้ผักตบชวาใกล้ๆ เนี่ยนะฮะ <laughs> สวยครับสวยอะไร นี่นะเราดูนี่ลอยครับลอยหมุนไปเลยครับ ไม่จมนะครับ เห็นไหมสวยเลยครับสวย ห่างน้ำมากนะครับนี่ ไกล แต่ว่า โอเคครับ ทำแล้วเอามาลอยได้ใช้ได้เลยครับ กระทง จากเปลือกแตงโมครับ ใครจะลองไปทำดูก็ได้โอเคได้เลยครับดีเลยครับ สุดยอด กระทงจากเปลือกแตงโม ที่สวยครับ